SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งมาเก็บผักขาสิไปแกงใส่ปลาแห้งปลาย่างเนาะจ้า ใส่ปลาย่าง นี่จ้ายอดผักขา จ้า เก็บยอดผักขาก่อนนะจ้า สาวอีสานก็เก็บผักขามาแล้วเนาะจ้าผักขาหรือผักชะอมเก็บมาแล้วเพื่อว่าที่จะแกงใส่กับปลาย่างเนาะจ้า ปลาย่างหรือปลาหางงอค่ะ ลักษณะเพิ่นเอิ้นว่าปลาหางงอคือ เพิ่นตากแห้งแต่ว่าเพิ่นหักหางมันเข้าแล้วค่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าปลาหางงอค่ะแถวทั้งบ้านสาวอีสานเนาะจ้า นี่จ้า สาวอีสานที่แกงใส่ผักขาสู้กินเนาะจ้าเนาะเครื่องปรุงก็สิมีหอมแดงจ้าหอมแดงผักขาปลาแห้งปลาย่างเนาะจ้าแล้วก็พริก จ้า ขั้นตอนแรกเดี๋ยวสาวอีสานเตรียมเครื่องก่อนจ้า ตำหอมกับพริกใส่กันก่อนเนาะจ้า จ้าสาวอีสานตำพริกกับหอมใส่กันก่อนเนาะจ้า พริกกับหอมแดง เอาข้างน้ำห้อยไว้แล้วนะจ้าเนาะข้างกระทะไว้แล้วเอากระทะตั้งน้ำ น้ำเดือดแล้วเนาะจ้า หัวหอมจ้าหอมพริกที่เขาโขลกไว้ หอมแดงนะจ้าที่เขาโขลก จ้า ปลาย่างแล้วจ้าปลาย่างเขากับบิใส่เลยเด้อจ้า เขาเห็ดตอนใหญ่ๆแน่จ้าเห็ดชิ้นใหญ่ๆแน่ ต้มปลาให้เปื่อยก่อนจ้าเฮ็ดปลาย่างให้เปื่อยก่อน จังสิได้เอาผักขาแล้วก็ปรุงรสแล้วจ้า จ้าปลาย่างเขาก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะจ้าเขาก็จะได้ปรุงรสจ้า ใส่ผงนัวนะจ้ารสชูรสเท่านะจ้าปรุงรสชาติคือแกง อีสานเขาทั่วไปจ้า ใส่เกลือนะจ้าเกลือ ที่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเนาะจ้า นี่แล้วจ้า เฮ็ดกินกันง่ายๆค่ะ มีปลาย่างเฮาก็มาแกงกินใส่ผักขา ค่ะเฮาก็ปลูกอยู่แล้วกับสวนบ้านเฮานะจ้า
แม่นอันนี้ออกสี่ยอดตัวนี้แม่ พูน โอ้ย กินดอกยอด หนึ่ง
ปลาเปื่อยแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เนาะจ้าคือผักขะจ้า
เรื่องไหนจะมาออกเป็นสามยอด สามยอดสี่ยอดเลย มักลอยซ้ำ มันเอามาปลูกก็เป็นแบบนี้ออกมาซื่อๆ ซื้อเอาที่ของเรากันแล้วมายายน้องนะ น้อง
หอมกลิ่นผักขะแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวชิมผักชิมก่อน แซ่บแล้วจ้า นี่เนาะค่ะแกงปลาย่างใส่ผักขาสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเด้อจ้า แกงปลาย่างใส่ผักขาสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งเสร็จแล้วเด้อจ้า หอมกลิ่นผักขาหลายๆจ้า เป็นอาหารที่ของคนอีสานที่เขาเฮ็ดกินกันง่ายๆจ้ามีปลาย่าง เอาแกงใส่ผักขากินผักขานี่แซ่บหลายจ้า